โดนบ่ครับพี่น้อง โดนบ่ โดนบ่ โดนบ่อู้โดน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 ครับพี่น้อง ผมว่าแม่นบ่โดน เห็นนิ่งเลยแม่เห็นสายบ่แล่นสายบ่หยัง ผมว่ามันบ่โดนครับพี่น้อง อุ้ยปลานิลปลานิล เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ ถือกามบ่ โอ้ เข้ากามอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เข้ากามอยู่ แต่ว่าลูกดอกบ่ทะลุพร้อม เอาจังไดล่ะบาดนี้ ลงไปเอาจนแล้วครับพี่น้อง สิยกขึ้นมาเลยกะ ย่านหลุด มันสิลองเบิ่งบ่ครับพี่น้อง อู้ บ่เสี่ยงดีกว่าเนาะ <laughs> บ่เสี่ยงดีกว่า ลงไปเอาข้างล่างดีกว่าครับพี่น้อง ไป สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะหายิงปลาอยู่หมายทางนาตายเขื่อนห้วยพุงคือเก่าครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็น้ำขึ้น น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง พี่ สภาพหมายครับพี่น้อง เฮ้ย น้ำท่วมขึ้นฮอดฝั่งไปเลย หาบักหลายบ่พ้อเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้จักไปทางใด กะพ้อกับพ้อแต่ปลานิลนี่แหละครับพี่น้อง นี่ ซัดไปแล้วตัวหนึ่งนี่ หงายเพ้อเบิบอยู่ข้างล่างนี่ <laughs> ไป เดี๋ยวผมพาลงเอาเลย โอ้ น้ำเลิกเด้อครับพี่น้อง <laughs> เห็นซ้ำนี่ นี่เลิกเด้อ บ่ต่ำกว่า 2 เมตรเป็นอย่างต่ำล่ะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็หัวลม สีส้มคือจะเป็นหัวลมออกนี่ครับพี่น้อง ลมวีวีเลย ได้บ่ล่ะ เกี่ยวเอาโลด เอา เกี่ยวเอาง่ายๆโลด โอ้ เอา ได้แล้วครับพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ โอ้ย เขาก็ถืกคือจัง โอ้ ถืกจุดตายครับพี่น้องพี่ ขาวเปิ้นเวินเลย แป๊บเดียว <laughs> ถิ่มไว้แป๊บเดียว ขาวเปิ้นเวินปาน <laughs> นี่เลย โอ้ ถืกจุด ถืกจุด ไป ไม้นี่ต้องบอกว่าระยะยิงค่อนข้างไกลครับพี่น้อง 15 เมตรเป็นอย่างต่ำ เทิงสูงเทิงไกล มา เดี๋ยวมานั่งลุ้นนำกันอีกจักคราวครับพี่น้อง ว่าสิหมานอีกบ่ สิพ้อปลาอีกบ่ เปลี่ยนแผนครับพี่น้อง <laughs> นั่งจอบแต่เช้าฮอดเที่ยง เห็นปลาตัวเดียวแหละครับพี่น้อง ผมว่าปลามันบ่ค่อยเข้า เพราะว่าน้ำเพิ่งขึ้นครับพี่น้อง น้ำขึ้นได้อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะ แล้วก็หญ้าที่น้ำท่วมมันเริ่มเน่าแล้ว ผมว่าอ่านสถานการณ์แล้วปลาบ่เข้าแน่นอน ผมก็เลยว่าสิพามาเลาะหนองสาครับพี่น้อง นี่ มาเลาะหนองสา เลาะหาเบิ่งกบดีกว่า <laughs> ไป เดี๋ยวเปลี่ยนแผนเลาะหาจอบกบเลยครับพี่น้อง ไป กบโตนลงไปครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ นี่ โตนลงจุ่มนี่เลยนี่ น้ำยังสะเทือนอยู่ <laughs> เอ้า เดี๋ยวนั่งซ้อมนำกันครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้อง ถ้ายิงกบนี่ผมสิใส่ยางเส้นเดียว ใส่ยางเส้นเดียว แล้วก็ใส่เชือกแค่110 ปอนด์หรือ120ปอนด์หรือมี100ปอนด์ก็ใส่100ปอนด์แฮ่งดีครับพี่น้อง เบาๆส่งลูกได้ไกล ลูกก็ใส่แค่30ถึง35มิลครับพี่น้อง มันโตนลงแจนี่ล่ะ เราก็สินั่งจอบอยู่แจที่มันโตนลงล่ะครับพี่น้อง มันสิขึ้นอยู่แจที่มันโตนลงบ่ไกล ประมาณเมตรถึง2เมตร มันกั้นหายใจในน้ำได้ประมาณ15ถึง40นาทีแล้วแต่โต แต่ตัวใหญ่ก็กั้นโดนครับพี่น้อง ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็มี <laughs> เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาหายใจ ขึ้นยางถ่าเลยครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นใกล้ๆเลย หันข้างใส่ ถืกบ่น้อ จังไดครับพี่น้อง สีส้มก็สิโดนอยู่นี่แหละครับพี่น้อง อู้โดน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 ครับพี่น้อง โดนอยู่ <laughs> โดนอยู่ โดนอยู่ โอ้ ตัวงามเลยครับพี่น้อง อิงติ่งเลย อิงติ่งเลย เสียบไสล่ะ โอ้ เสียบขาบิงเดียวครับพี่น้อง โอ้ เสียบท้องอยู่ เข่ากามอยู่ เข่ากามอยู่ ย่อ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  นี่ครับพี่น้อง ตัวแรกมาแล้ว <laughs> เอา เก็บแต้มครับพี่น้อง ไปแล้วบ่เนาะ อ้าว ตื่มกันไปครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่งหนองสาหน่วยใหม่ครับพี่น้อง ต้องมีแต้มอีกแล้วผมว่า ย่างเลาะแถวนี้ละ แถวเก่าครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวมาเลาะสาหน่วยนี้เบิ่งครับพี่น้อง ถ้าแม่นมีกบเพิ่นโตนจ่อยลงโลดดอก แต่เบิ่งทรงแล้วนี่คือสิ อุ้ย ใส่แล้วครับพี่น้อง อุ้ย โตน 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 โตนครับพี่น้อง นี่ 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 ได้ยินแต่เสียง นี่ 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 โตนลงนี่ <laughs> เอ้า เดี๋ยวนั่งซ้อมนำกันครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ขึ้นมาใกล้ๆ นึง <laughs> จักเห็นบ่เห็นนะครับพี่น้องในกล้อง ขอซัดก่อนเด้อ โดนแล้วครับพี่น้อง โดนหัวพร้อม มับใส่หัวเลย ฮือ ดอกเดียวจอดเลยครับพี่น้อง เฮ้ย เข้าหัวมับเลย เด้อ นั่น บ่ได้ดิ้นบ่ได้หยังเลย ได้ยินเสียงเปาะเทื่อเดียวเลยครับพี่น้อง เอา จอดอิงติ่งเลยครับพี่น้องนี่ นี่ บุ้ย เอียดเอียดครับพี่น้อง อิงติ่งเลย บ่ได้ไปไสเลย เฮ้ย แน่นอนอยู่ดอกนี้ครับพี่น้อง เพิ่นหันหลังให้งามๆ ตัวละ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ต้องขออภัยเรื่องมุมกล้องนิดนึงนะครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นเร็วอีหลี บ่ถึงนาทีไหมครับพี่น้อง นั่งลงปุ๊บมันขึ้นมาปั๊บเลย ผมเลยบ่ได้ปรับมุมกล้องมุมหยังอยู่ อาจจะบ่เห็นช็อต <laughs> เต็มๆ ปานใด ต้องขออภัยก่อน อุ๊ย อุ๊ย เห็นโตนตัวเดียว แต่ว่านี่ขึ้นมาอีกสองตัวครับพี่น้อง นั่นๆ เห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นๆๆๆ <laughs> สองตัวขึ้นมาเฮียงกันลงซองเลย เดี๋ยวผมขอตั้งปืนจักหน่อยครับพี่น้อง แป๊บนึง โอ้ย อย่าฝ่าเด้อ อย่าฝ่าเด้อ ลงน้ำไปแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง มุดน้ำแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่ง หันครับพี่น้อง แป๊บเดียวมันลอยมาฮอดพี้เลยพี้ พี้ฮอดฝั่งพี้เลย โอ้ หันข้างใส่ครับพี่น้อง หันข้างใส่ถืกบ่เนาะ วัดดวงลองเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ ขวมหัวครับพี่น้อง ลูกขวมหัว ติดงาใหม่ซ้ำบัดนี้ โอ้ ย พลาดแล้วครับพี่น้อง ถ้ายิ่งพลาดแบบนี้ แสดงว่า บ่หมานแล้วครับพี่น้อง สงสัยสิหมานสองตัวซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง คือสิบ่คือหรอกคือ พลาด เอ้า ถ้าพลาดแล้วผมว่าสิกลับเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งทรงแล้ว คือสิบ่หมานดอกถ้าพลาดแล้วนี่ยิงยังได้ก็บ่ถึกดอก คิดว่า มือใหม่จะมาแก้มือครับพี่น้องเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว กลับบ้านเลยครับพี่น้องเดี๋ยวมือหลังจะมารอเบิ่งใหม่ ไป ขึ้นมาล่อเป้าเลยครับพี่น้อง ขึ้นมาใกล้ๆล่อเป้าเลย เข้าหัวอีกคือเก่าครับพี่น้อง ล่อเป้าปานนี้ คันสิบ่ซัดก็จังได้ดอกครับพี่น้อง ว่าสิกลับเลยล่ะ ขึ้นมาล่อเป้าหม่องเก่าเลยแหม ยองมาใส่เพิ่นละ บ่ไปใส่ก็ซัดเพิ่นซั่นตัว ว่าสิกลับแล้วครับพี่น้อง เองเต่งเลยเหรอ โอ้ เข่าหัวมับเลยครับพี่น้อง โอ้ ใส่บ่ใหญ่ตัวนี้ นี่น่าดอกแรกพลาดครับพี่น้อง ใส่มันบ่ปานใด เอ้า ตื่มกันตื่มกันพี่ บาดเพิ่นสิถึงขาดครับพี่น้อง ขนาดว่าบ่เอาแล้วก็สิกลับแล้ว เพิ่นยังขึ้นมาให้ล่อเป้าอยู่ เอ้า ตื่มกันบ่เป็นหยัง เหลืออีกตัวหนึ่งครับพี่น้องสาน้องนี่ เดี๋ยวเอาไว้มามื้อหลังพุ่นละ มื้อหลังจะมาลองเอาใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง ผมสิกลับบ้านไปให้แม่บ้านต้มข้าวให้กินดอก เพราะว่าผมเป็นฟันคุดครับพี่น้อง มันปวดฟัน กินหยังก็บ่ได้ กินได้แต่ต้มข้าวครับพี่น้อง สำหรับ ช่วงนี้ 2-3 มื้อนี่ก็ ถ้าแม่น ผมหายไปก็บ่ต้องสงสัยครับพี่น้อง เจ็บแข้วไปไสบ่ได้ ไปครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม คุณ
เออ
วันนี้ได้ทั้งปลาทั้งกบมาเลย
โอ้ยยังว่าทำไมกบเต็มถุงเลย
<laughs> เจ้าของมาได้จักตัว
ได้ปลาแล้วก็ได้กบตัวเดียว
ได้กี่ตัว <laughs> เอาเอากี่ลายพูดเอาเทเบิ้งเทเบิ้ง
เอ้า ได้ปลาแล้วก็กลับตัวกบตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่ง
เบากี่ลายพูดเห็นว่าเขาก็หมานอยู่เนาะเนาะ
ปลาไปหามาแต่ใส่ทั้ง3ตัวนู่นน่ะ
<laughs> ตายเอกเลขวัตถุโตเลย
อุ้ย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 เออทำไมมันตายแล้วล่ะ
มันถือจุดสำคัญมัน <laughs> ทั้งกบทั้งปลาปลานี่บ่แม่นเน่าหรือว่านี่เลาะเบิดมือเลย
แทงทะลุถึงหัวใจ
โอ้เจ็บแขว
อู้อ้าวหายยังฟันนั่นน่ะ
ยังเลย
อ้าว
ยังเจ็บๆอยู่
แล้วจะกินได้ปะเนี่ย
กินไม่ได้แล้วคุณต้มข้าวต้มให้เขากินนั่นแหละ
แล้วเขาก็จะเอาไปหมกใส่อีตูหอมๆใส่ใบตองหนึ่งนานๆไปเปื่อยกิน
<laughs> กินผู้เดียวเลยนะ
กินกับแม่สองคน
<laughs> โพดโพแล้วต้มข้าวให้เขากินพร้อมเด้อหรือว่าสิต้มข้าวต้มกบให้กิน
ไม่เคยเห็นมันสิคือบ่มัน้ไม่ได้ใส่ปลาร้าเนาะกบอ่ะ
จักแล วเนาะ ย่านบ่แซ่บแม่นบ่ เอาซั่นต้มให้กินแหน่ต้ม
เธอก็รอฟันหายแล้วเธอก็ค่อยไปหาเอาใหม่
จังซั่นก็ได้เอา
ฉันก็แซ่บกับแม่ก่อนนี่
แซ่บโลดฝากไว้ก่อน <laughs>